ทางกัมพูชาเนี่ยใช้ประชาชนมาเป็นโล่มนุษย์ แล้วขณะที่คนทางนี้ก็มันจะทนไม่ได้แล้วตอนนี้ประชาชนสองประเทศกำลังจะมาเผชิญหน้ากัน
First, I'm proud to see the Royal Thai Armed Forces, the Royal Thai Army. They stand stay and they give the high standard to become a soldier. So we remain that. We remain the high standard of the Royal Thai Armed Forces.
I think
Give a big clap to the Royal Thai Armed Forces. Well
เพราะว่าเขาภูมิใจที่กองทัพเรามีความอดทนครับ
They are
แล้วก็ดำรงมาตรฐานไว้ครับใน การ
They did their job very well. We not worry.
การควบคุมฝูงชน
We are not worried for anybody is coming.
Thank you, sir.
ตามหลักควบคุมฝูงชนจากเบาไปหาหนักนะครับ เดี๋ยวพี่จะเป็นคนสั่งเองนะครับ เพราะงั้นเน้นย้ำว่าเราจะไม่ใช้ความรุนแรงหากไม่จำเป็นนะครับ พื้นที่ที่ท่านเข้าไป ที่จะต้องปฏิบัติเป็นพื้นที่ของประเทศไทยนะเป็นอธิปไตยของไทย เพราะงั้นการปฏิบัติหลักการปฏิบัติเป็นไปตามพรบการชุมนุมสาธารณะนะและปวิอาญานะครับ ท่านมีศักดิ์และสิทธิตามกฎหมาย ในการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าพนักงานตำรวจควบคุมฝูงชน และในนามของเจ้าพนักงานตำรวจตามปวิอาญานะครับ ที่ฝากข้อห่วงใยเท่านี้นะครับเชิญถอยหนึ่งแยกย้ายประจำรถไปรถ
ใช่ต้องกลางตรงนั้นกลางเฮ้ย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 คุมคนของคุณดิคุมคนของคุณคุมคนของคุณให้ได้ดิอย่าทำอย่างนี้คุมคนของคุณให้ได้ดิไหนตำรวจอ่ะ
ระวังนะระวังนะ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย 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 เฮ้ย
เราจำเป็นต้องใช้แก๊สน้ำตานะครับถ้าท่านยังเหลือ
เฮ้ย มึงดูด้วย เฮ้ย มึงจะไปช่วยเขาดึงน้ำเหี้ยอะไรอ่ะ มึงดูคนของมึงด้วย
មន្ត្រីថៃសូមដាក់របងហើយសូមលុបទៅវិញបងឯង
พื้นที่นี้เป็นพื้นที่อธิปไตยของไทยนะท่านกำลังบุกรุกเข้ามา ถ้าท่านยังอยู่เราตามจำเป็นต้องใช้มาตรการทางกฎหมาย
ទឹកយាយទឹកដីដែលមន្ត្រីបានធ្វើរបងនេះគឺទឹកដីប្រទេសថៃបើប្រជាជនខ្មែរបានចូលមកសូមធ្វើតាមច្បាប់ថៃពីស្រាលទៅធ្ងន់
เราไม่ต้องการใช้ความรุนแรง เราไม่ต้องการใช้ความรุนแรง
ប្រទេសថៃអត់អត់ចង់ប្រើកម្លាំងឲ្យបងប្អូនថយចេញទៅ
โปรดถอยออกไปโปรดถอยออกไป
ថយថយចេញទៅថយចេញទៅបងប្អូន
กำลังพลทุกนาย นะ วันนี้ ผลปฏิบัติเป็นไปด้วยดีนะครับเราสามารถ ถึงลวดหนาม ในแนวที่กัมพูชา หรือไว้เมื่อวานนี้ไป ใต้ ระยะถึงห้าหกสิบเมตรนะซึ่ง อยู่ถือว่าภารกิจในวันนี้สำเร็จนะครับ การใช้กำลังนะเป็นไปตามขั้นตอนทางยุทธวิธี นะ กำลังพล ในส่วนสนับสนุนนะมีได้รับบาดเจ็บเนี่ย หัวแตก
ถิ่นไทยกูหวงใครจะบุกกูไม่ถอยหัวใจคนไทยลุกเป็นไฟจะไม่ปล่อยตายก็เอาเจ็บก็แต่จะไม่ยอมเสียชาติแผ่นดินนี้มีศักดิ์ศรี และมีเลือดคนไทย